พร้อมค่ะ ว้าว เสียงเครื่องเพราะๆหวานๆแบบนี้นะคะ โชว์สเต็ปอุปกรณ์นะคะ หรือว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว อีกครั้งนะคะ เบื้องหน้าเบื้องใจก่อนนะคะ บอกเลยว่าต้องขอบคุณลูกค้านะคะ จากคนบ้านเดียวกันนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ จากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงนี้เองนะคะ สั่งคลาสสิกคันดีคนนี้นะคะ เป็น หกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะคะ ที่เราดูกันได้จากเป็นปั๊มเฮดนะคะ แล้วก็เป็นตัว ไอ ดี สี่สิบ นะคะ แน่นอนว่าเป็นเครื่อง Power Star และเขาเป็นเกียร์กลางนะคะ มี torque ด้วย และเป็นท้าย สี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นท้ายใหญ่นะคะ เป็นตามสภาพนะคะที่เช็คระบบเช็คใจให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก็บรั่วซึมให้นะคะ และจัดชุดใบมีดตามใจลูกค้านะคะ อันนี้เป็น แปด ฟุตนะคะของไคหลีด้านหน้า พร้อมกระจังหน้าไป ส่วนสีนี่คือสีเดิมๆของเขานะคะ แบบคลาสสิกกันเลยนะคะ มีมีแบตเตอรี่พี่เพิ่มไปนะคะ และดูได้นะคะ ยางนี่คือยางเดิมๆของเขานะคะ ยางหน้าเป็นขออนุญาตดูอีกรอบ สิบสามจุดหก ยี่สิบสี่ นะคะ ดอกคือแบบยังพร้อมใช้งานมากคือสวยมาก และด้านหลังนะคะเป็นกู๊ดเยียร์ด้วย เป็นไซส์อะไรเนี่ยใครเห็นบ้าง สิบหกจุดเก้าสามสี่ นะคะ ลูกค้ามีสั่งเพิ่มเติม คือเวทตัวนี้นะคะเป็นเวทเก่านอกนะคะทำสีไปด้วย สวยเชียร์อ่ะไปดูด้านหลังนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าสั่งพันสี่เลยค่ะ สีที่เป็นใบแพะด้วยนะคะ อยากให้มาส่องเห็นเห็นจังเลย เห็นกันไหมเห็นกันไหม แพะด้วยนะคะ แพะภูเขานะ ซึ่งคันนี้นะคะมีขอลากท้าย แต่ส่วนมากหนึ่งศูนย์ที่เห็นกันนะคะ จะไม่มีกระบอกช่วยยกนะคะ คันนี้มีจ้ำตูดไปนะคะ อย่างที่บอกตามสภาพเก่านอกแต่ละคันก็คือจะมีอุปกรณ์มาไม่เหมือนกันนะคะ แต่คันนี้ก็ถือว่าครบเนี่ย แล้วก็อ่ะเฮ้ยแบบนี้ไม่มีจากนอกนะคะ ลูกค้าสั่งแปรงกองเปียกที่เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ อยากจะโชว์จังยืมกล้องนิดนึง อยากจะบอกเลยว่า คันนี้นะคะ ชั่วโมงคือแบบ เห็นกันไหม พันแปดร้อยห้าสิบ แค่นั้นนะคะ แต่อยากรู้ว่าไอ้พันแปดร้อยห้าสิบเนี่ย เสียงเขาจะเป็นยังไง หวานจริงตามชั่วโมงหรือเปล่า ตามกันเลยค่ะ พร้อมค่ะ ว้าว เสียงเครื่องเพราะๆหวานๆแบบนี้นะคะ โชว์สเต็ปโชว์ใจก่อนนะคะ ไม่มีขึ้นลงสะดวกใช้ไหลนะคะ เมื่อเช็คระบบแล้วก็ส่องให้ดูค่ะว่าเราเรียบร้อยพร้อมอย่างไรนะคะ ไฟมาเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ส่องผ่านส่องใจส่องเข้าไปทะลุเลย อันนี้คือเดิมๆของเขานะคะ ก็คือมีการจำไฟเก็บงานให้นะคะ นี่มีเพิ่มแบตเตอรี่นะคะ ตัวไฟนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไฟส่องผ่านก็มาพร้อม ไฟด้านหลังจะเห็นยากนิดนึง นี่ไฟก็มา ไฟพร้อมอะไรพร้อมนะคะ โชว์ชุดด้านหลังกันนิดนึง ยกหางให้ดูกันเลยนะคะ เวลาลองเช็คระบบนะคะ เราเช็คกระทั่งไฮดรอลิกให้นะคะว่าขึ้นลงได้ปกติแม้ว่าลูกค้าจะไม่สั่งอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังไปก็ตามนะคะ แต่คันนี้มีผ่านสี่นะคะ ไปด้วยนะคะ ช่วยพรวนเงินพรวนทองค่ะ รถหรูอลังการขนาดนี้ ไป ลองโชว์สเต็ปความหล่อความดังอลังการ คลาสสิกแบบนึกว่ารถใหม่กันเลยทีเดียว เสียงก็คือแบบนิ่มมาก ก่อนที่จะมาลองในคลิปให้ดูนะคะ เรามีการลองรถก่อนนะคะ ไม่ว่าทั้งก่อนที่จะเพิ่มอุปกรณ์นะคะ หรือว่า จะทำหลังคาหรือเพิ่มเวทนะคะ จะมีการลองรถก่อนทั้งหมดนะคะ เขาต้องเช็คระบบก่อนนะคะ ว่าโอเคส่งเขาเข้าได้หรือเปล่านะคะ เกียร์ปกติไหมเบรกโอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะคลัตช์โอเคหรือยังนะคะ ก่อนที่จะไล่รายการอย่างที่เห็นนะคะ ว่าเอ้ยมีแปลงกองด้วยนะคะ มีเช็คระบบไฟมีติดใบมีดมีติดหางด้วยนะคะ กระจกเขามีมาเดิมๆด้วยนะคะ นี่จะมาโชว์สองเขาให้ดูกันอีกทีนะคะ ว่าเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างที่เราคุยกันไว้หรือเปล่า เช็คระบบให้ก็คือลองให้กันจริงจังนะคะ รั่วซึมนี้คือเก็บให้อยู่แล้วนะคะ อ่า อันนี้คือปลดปกตินะคะ มาอย่างเท่เลยอ่ะ อันนี้ใส่สองเพลาแล้วนะคะ ก็คืออ่ะมันก็จะไม่ได้นะคะ มันก็จะหมุนไม่ได้นะ เอา อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ อันนี้คือปลดค่ะ ไหน ชัดเจน อ่ะ เดี๋ยวดูมันจะไปสลับอย่างนี้ นี่ก็โชว์เรียบร้อย เรียกว่าทุกคันที่เป็นส่งเขาก็จะลองให้นะคะ เหมือนกับคันนี้นะคะ ที่พร้อมส่งพร้อมรบพร้อมใจ ยังไงต้องขอบคุณลูกค้ามากนะคะ แต่ใครอยากเห็นเบื้องหลังบ้างว่าคันนี้เขาเป็นยังไงนะ คอมเมนต์มาหน่อย เดี๋ยวเราจะได้ทำให้ ยังไงต้องขอให้ลูกค้าก้องกังวานเหมือนเสียงแต่นี้เลยนะคะ ร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เช็คระบบเช็คใจให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และให้ดาวไปเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน หกหกหนึ่งศูนย์ เอส คันดีคันนี้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ สุพรรณบุรีคนดีของพวกเรานะคะ ซึ่งเป็นไงคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเนี่ย เสียงเครื่องเขาเป็นยังไง เพราะไหม คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ ส่วนรุ่นอื่นนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage เรานะคะ รถสวยๆยังมีเยอะค่ะ อยากให้กิ้งก้างและถามมานะคะ เดี๋ยวแอดมินเขาก็จะส่งถ้าไม่สะดวกทิ้งเบอร์ไว้ที่ inbox ได้นะคะ แอดมินเขาก็จะส่งให้ผู้จัดการนะคะ ได้โทรไปปรึกษาแล้วก็แนะนำได้นะคะ ว่าอยากได้รถรุ่นไหนอยากได้แบบไหนนะคะ แล้วก็ถ้าฝ่ายอะไหล่นะคะ ก็จะเป็น ขายอะไหล่นะคะ ฟอร์ดอัดฟางนะคะ คอมเมนต์ใต้คำอธิบายไว้ให้นะคะ ว่าเป็นลิงก์ไหนนะ ถ้าใครรู้เม้นต์มาหน่อยสิ ส่วนเบอร์ฝ่ายอะไหล่นะคะ จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า นะคะจำกันได้ไหม อีกรอบแล้วกันนะ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ และ ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะย้ำอีกนิดนึงนะ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ เงาเงาเบื่อเบื่อนะคะ ระหว่างรอจันทร์ถึงเสาร์ TikTok เรามีนะคะ ไอ จี เรามี แล้วก็ rerun ใน YouTube ได้นะคะ แต่อย่ายังไงถ้ายังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตาม ฝากติดตามกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปจากชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าท่านนี้มากๆนะคะ ที่ไว้วางใจชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวยังไงก็ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินทองค่ะ วันนี้ก็สวัสดีแล้วนะคะ